นี่ฉันเห็นแล้วใบ cover ใช่ไหม
สวัสดีจ้า
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
วันนี้วันที่
4
วันที่ 4 ของการเที่ยวของการเดินทางที่ปารีสนะจ๊ะ
ของการทริป เมื่อเช้าก็คือไปเมอร์ซี่2มาแล้ว
ใช่
แล้วก็ได้
Mercy #2
คิตตี้
ได้เป็นเสื้อผ้าจากร้านนี้
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปกินตุกตุก
สินค้าอาหารไทย
ร้านอาหารไทย
ใช่ วันนี้เริ่มวันสายหน่อย
กินเลี่ยนมาหลายวันละ
กินเลี่ยนกินอาหารเลี่ยน อาหารแบบจืด
อาหารจืดๆใบเบซิล
ๆไม่มี
น้ำมันไก่เทริยากิ
151 ล้าน
ไปร้านอาหารไทย
เดี๋ยวก่อนขอไปแวะหวยก่อน
โอเค ไป
ไป
ผลประกอบการนะจ๊ะ ของใบที่แล้วถูก 7 ยูโรวันนี้
ถูก7 ยูโร
ซื้อเพิ่มเติม
วันนี้ต้องถูก151 million ยูโร
151 1ล้านยู
ถ้าเกิดว่าถูกถ้าเกิดปุ๊บก็คือเดี๋ยวยื่นใบลาออกเลย
151 ล้านยูโร เออ
เลยเหรอ
แล้วก็เดี๋ยว
เลย รับเงินเลย
ไปทำงานเอกชน
จะเป็น citizen ฝรั่งเศส
ได้เลย ซื้อเลย
อยู่อย่างนี้นะ อยู่แบบหลบขี้หมา
อยู่แบบผมคิดมาก็เดี๋ยวขอคิดนิดนึงก็อาจจะอยู่ไทยสัก9 เดือน
<laughs>
กลับมาอยู่หน้าร้อนฝรั่งเศสอีกสัก3 เดือน
ซื้อแต่ว่าซื้อบ้านก่อน
ซื้อบ้านก่อนซื้อ
ซื้อบ้านซื้อ citizen ก่อน
อพาร์ตเมนต์เดี๋ยวให้เชิญมาอยู่ด้วย
แต่บ้านอ่ะราคา150 ล้านยูโรแล้วนะ
ซื้ออพาร์ตเมนต์เล็กๆพอเราอยู่ได้
เออ
ไม่รู้ก็เธอบอกไปหมดแล้ว
กินอะไรดี มีเมนูชัยโย
ส้มตำที่นี่อร่อย
มีชุดชัยโย 30.90
ส้มตำไม่เผ็ดได้ปะ
ส้มตำไม่เผ็ด
ส้มตำใช่ไหม
สั่งสองจานก็ได้
โอ้
มันก็อยู่
เบาๆค่ะ คนฟังภาษาไทยได้นะครับ
เป็นผัดไทยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราเครื่องปรุง
เอิ่ม
ก็คือช็อปไงที่นี่ไม่
โอเค จ่ายเงินเรียบร้อย
พอดีที่ไม่ทำมะขามเปียก
คนจดลืมบอกว่าเป็นคนไทยก็เลยเป็นอาหารรสชาติที่นี่
แต่รสชาติที่นี่ผัดไทยไม่มีมีขามเปียก
ก็คือไม้ไทย authentic
เราก็เลยจะมากิน Happy ไอศครีมแทน
เราก็เลยจะมาเดินละเดินไปนิดนึงก็จะมากินร้านนี้แทนไปเลย
ร้านนี้ค่ะ น่ากินมาก เออ
And
เราจะไม่มีช็อกโกแลตนะ
อ๋อ มี โหแข็งชิบหาย
ได้ไหมเป็นรสชาติคุกกี้เหรอ อืม
อร่อย
ก็คือระหว่างกินอยู่ก็คือมีลูกค้าอีกท่านหนึ่ง จะมาซื้อไอติมเพิ่ม
ไอติมแบบ
และ ไอติมก้อนนี้แล้วคือ หมดแล้วเพราะว่าก้อนที่เราถืออยู่เป็นก้อนสุดท้ายของร้านประจำวันนี้นะจ๊ะ
เขาไปเก็บป้ายเลยเหรอ
ถือเขาถึงกับว่าออกไปเก็บป้ายไอติมออกมาที่ตั้งไว้หน้าร้านเขาก็เก็บเข้ามาเพราะว่าของหมดแล้ว
หรือว่าปิดร้าน
ข้างในมีอะไรบ้างนะ
มีช็อกโกแลต
โรงแรม
base เป็นนม แล้วก็มีตัวไอศกรีม
อ่า
มากินได้ที่ถนน
สักที่
ใกล้ๆตุก
ใกล้ๆใกล้ๆร้านอาหารตุกๆบรรยากาศก็คือนั่งๆอยู่ พนักงานก็คือ คุกกี้ช็อกโกแลตก็ได้อยู่อร่อยโอเค
อร่อย ถือว่าเป็น unexpected
ใช่เดินผ่านแล้วเจอเลิศ
คุกกี้สามสี
สามสี มีสีขาวสีดำแล้วก็คุกกี้นม
อร่อย
ท่านอิ่มเดินย่อยนะจ๊ะ
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> แล้วก็จะเดินไปที่ ร้านค้า
จะไป Hermès Faubourg ใช่ไหม
ใช่
ไปดูรองเท้าแตะให้คนอื่น
ไปจ้า ไปดูของที่คนฝากซื้อ
เอาเลยใช่ไหมเอาละ
ก็คือเข้าไปปุ๊บก็คือ
เข้าได้แต่ว่าซื้อไม่ได้
เข้าได้
ก็คือต้องมีคิวในการรอ 45 นาที
ก็เลยทำการจองคิวไป
เราจองคิวด้วยโทรศัพท์อิตาเลียน
<laughs> ในเบอร์โทรศัพท์ของฉัน
เออ
ก็บอกว่าประมาณ 45 นาทีเขาจะส่งข้อความมา ระหว่างนี้เราก็เลยก็เดินเล่นก่อนเนาะ
ใช่
<laughs> จะได้ไหม
ไม่ได้หรอก ดูท่า
<laughs>
เดี๋ยวกดลอตโต้ไปให้อินทัศกดลอตโต้ไหม
ตอนนี้เหรอกดตอนนี้เหรอ
ใช่ไหม
กดได้เลยอ่ะ
ก็ได้เลย
กดเหรอ
กด
<laughs> มาต่อจ้า
เอามาต่อ
โอเคช้อปปิ้งสบายใจนะจ๊ะได้คนละถุงสองถุง
กลับบ้าน
กลับบ้านก่อน
ต่อไปไปไหนนะ
กำลังจะไปซื้อวิสกี้
อ่า
โอเค วันนี้เป็นวัน
ช้อปปิ้ง day
ช้อปปิ้งซื้อของฝาก ต่างๆ
ได้ของจุบจิบ
ใช่
อ่ะประสบการณ์ Hermès เลยเล่าให้ฟังของที่นี่เนอะที่ Faubourg ใช่ป่ะมันคือ Faubourg ไหม
ใช่
อ่ะ คือ
เป็น flagship ไหม <laughs> ไม่ใช่
นะ อะไรนะ
เป็น flagship store อีกไหม
ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นตลาดนัดละกัน
ไม่ไม่ไม่เป็นสาขาใหญ่
ก็คือ feel ตลาดนัดคือเข้าได้เลย
เป็นตลาดนัดเครื่องหนังเป็นตลาดนัดเครื่องหนัง
อ่า เป็น feel ว่าเข้าได้เลยแต่ว่าถ้าจะซื้ออ่ะต้องกดคิวเพราะว่ามี
อ่า
ต้องรอคิวอ่ะมีคนเยอะมากเหมือนตลาดนัด
มีคนเข้ามาซื้อเยอะ ไม่มี assistant มาช่วยดูก็เลยต้องว่าเออลงชื่อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาติดต่อมา
อ่าใช่แล้วก็
อืม
มีของทุกอย่างหมดเลย
ใช่อยากได้อะไรมี
ชอบอยากได้สีอะไร อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามาซื้อรองเท้าก็เป็นหนัง
อ่า
suede หรือหนังเรียบมีให้เลือกมีไซส์อะไรอย่างเงี้ยขออะไรมีหมดยกเว้นขอกระเป๋า
อืม
ไม่ได้
ยังไม่ได้ไม่ให้ความช่วยเหลือเรื่องกระเป๋า
อา
เออ
ส่วน
ก็คือได้เลยเป็นการเปิดประสบการณ์ที่
ใช่
Hermès ที่แบบปกติคือแบบ
ครั้งแรกไม่เคยเข้า
ไม่ได้นะ
เออ
ไม่เคยได้เข้านะอันนี้คือแบบเข้าได้เลยเดินเข้าได้เลย
เออไม่มีปัญญาเข้าไม่มีปัญญาเข้า แล้วก็Chanel ได้ Classic Flap Key Pocket
อ่า
ของจุ๊บจิ๊บซึ่งไปตามหาหลายประเทศเคยเจอที่ฮ่องกงแต่คิดว่ามันแพง
อ่า
เออมาซื้อที่นี่ก็ถูก
อืม
ถูกราคาถูกกว่าแต่ไม่ใช่ราคาถูก
ราคาถูกกว่าเราได้เลย <chuckles>
<chuckles> ไม่ใช่ของราคาถูก
อืม
เออแต่ว่า
แต่ว่ามีสินค้าได้เลย
มีสินค้าได้เลย
ซึ่งไปดูที่อิตาลีเข้า10รอบไม่เคยได้ไม่มี
อา
บางรอบไม่ให้เข้า
ใช่ เขาขึ้นกับหน้าด้วยแล้วมัน <chuckles> บางทีขึ้น <chuckles> อะไรหลายอย่าง
ขึ้นกับสภาพหน้าสภาพการแต่งตัวคืออะไรหลายๆอย่าง
เออ
<chuckles>
ก็คือถ้าอยากซื้อของอะคิดว่าปารีสน่าจะมีหมด
ใช่ก็ครบ
จริง
ใช่ไหม แล้วของฉันก็คือได้
ใช่
Longchamp นี่ซื้อให้น้องประสบการณ์ เซลล์โดนเหยียด
ไม่เขาอาจจะไม่ได้เหยียดก็ได้คิดเอง
ไม่ใช่โดนเหยียด มีความรู้สึกว่าเขาเหยียดฉันแบบว่าหางมองหางตรงหางตาอะไรอย่างงี้มันแบบ feel แบบเอ้าก็ฉันซื้อของเธอนะทำไมต้องแบบมาแบบ เหยียดอะไรอย่างงี้
ไม่หรอกนะไม่เป็นไรสถานีต่อไปจะไปหาวิสกี้
โอเคจ้าไปลงมุด metro ขายวิสกี้นะ มาซื้อเหล้ามาซื้อวิสกี้
40 euros. I don't have. And
กำลังตา มหา
also you have this kind of set here
แบบ นี้นะอันนี้1940 80ปี
from 63. This one prints me, so it's like my territory. So where are you from, guys?
อันนี้ก็คือ 1985 ใช่
ก็คือเขาแนะนำอันนี้ได้ซึ่งสี่อันนี้กับ
แล้วก็มีนี่เขามีขวดเดียว แล้วก็มีอันนี้เป็นปี1972 1963ก็คือ ยิ่งเก่ายิ่งแพงใช่ไหม
Yes. So the price of this one is
ชุด
อ๋อ2,000
2,187 euros.
<chuckles>
100
2,100
So 2187.
270.
เครียด ไม่อาจจะกินด้วยไง
เออ
พูดไม่ได้พวกนี้
<laughs> วันนี้เราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมไป
แต่ถ้าคือคนที่จะซื้อก็คืออาจจะยังไม่รู้
โอเค เสร็จสิ้นภารกิจนะจ๊ะ ตามหาวิสกี้ เป็นขวดนี้นะจ๊ะ
1972
1972
เลิศ
กินไม่เป็นไม่รู้
กี่ปีนะ 1972
1972
40 ปีปะ
40 กว่าปี
50 ปีอ่ะ
โอเค
50 ปี
เลิศ ในราคา
273
273 ยูโร
ใช่
เอาไงรสชาติไม่รู้
รสชาติก็ไม่รู้เป็นยังไงเพราะมันไม่ให้ชิม
กลิ่นก็ไม่รู้
แต่ว่าคนขายให้ข้อมูลดีก็คือประทับใจ
ประทับใจขอใช่ชื่อเปีย
เพราะว่า ชื่อเปียร์
ขอเปีย
เออ ก็คือแบบว่า <laughs> คนที่ไม่มีความรู้ไปซื้อก็ให้ข้อมูลดีมาก
ใช่
จริง เกี่ยวกับวิสกี้คือศูนย์ความรู้คือศูนย์ เพราะว่าเรากินชเวฟโซดา <laughs> เรากินชเวฟกับกินโค้ก <laughs> อยู่ในร้านอาหารแล้วนะจ๊ะ สั่งอาหารเรียบร้อย สั่งไวน์มากินด้วยหนึ่งแก้ว สองแก้ว แก้วหนึ่งอยู่นี่ใช่ กำลังรออาหาร
เป็นร้านอาหารที่เชิดเลือก
<laughs> ใช่
เดี๋ยวรอดู
ตกหรือตู้
แต่ว่า Google รีวิวดีอยู่
โอเคมันแบบ feel ที่แบบ อยากลองมานานแล้ว <laughs> นั่งหันหน้าออก
คือเป็นไวน์แต่ว่าก็เป็นกึ่ง outdoor นิดนึงเพราะว่าถ้าข้างนอกเลยอ่ะ คนสูบบุหรี่เยอะ
ใช่
นิดนึงแต่เราก็ยังได้กินอยู่
ซึ่งเราไม่ เราก็ไปข้างในแต่หันไปทางด้านนอกแทน มาแล้วจ้าอาหารวันนี้เย็นนี้นะ อันนี้เป็นอกเป็ด
ไม่อร่อย
เป็ด แบบกงฟรีเอาไปทำ แล้วก็มีเป็น สเต็กชิ้นใหญ่ไซส์ XL เลิศ นะจ๊ะหลากหลาย มาซิอิ่มอร่อยเจ้า
ได้มึง
ได้อยู่เนาะ <laughs> เป็ดก็อร่อยเนาะ
ได้อยู่มึง เป็ดอร่อยน้ำสลัดไม่อร่อย
น้ำสลัดไม่อร่อย
สเต็กก็โอเค
พอได้อยู่ โอเค เลิศดีงาม เดินเล่นย่ำเย็นนะจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยวไปหอไอเฟลจ้ะ
<laughs> ได้มาสักทีเนาะ ได้ดูสักที
ถึงปารีส
เลิศนั่งรถเมล์มาแล้วนะจ๊ะ อุ้ย
หรือบาง
เอาบังแล้วเอาให้ได้ละ <laughs> ถึงแล้ว หอไอเฟล จิตติหลับด้วยนะจ๊ะ
หลับตลอดทาง
เหนื่อย
หลับบนรถเมล์
เออ
เวลาตอนนี้ประมาณจะ4 ทุ่มแล้วเนอะก็คือ
ไม่สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่ม 25
เวลา4 ทุ่มจะเป็นกระพริบแรกเนอะเดี๋ยวเราก็จะเดิน
เอาเหรอสี่ทุ่มเลยใช่ไหม
ใช่
สี่ทุ่ม
กระพริบปุ๊บกลับบ้านเลยไหม
กระพริบ
กลับเลย
<laughs> เพราะว่าทำไมเพราะว่าไม่ไหวแล้ว
เพราะว่ากระพริบเหมือนกัน ไม่ไหวแล้วง่วง
เออเรา
แต่ก็
ดึกมาก
จะเดิน
ดันทุรังจะมาให้ได้เย็นตอนกลางคืน
ใช่แบบว่าไม่มีขึ้นไหนแล้วหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ดูให้จบพรุ่งนี้ไม่มาแล้ว
หมดแล้ว
มารอบกลางวันอีกทีหนึ่ง
ไม่มาแล้ว
อ่าพรุ่งนี้ต้องมากลางวัน
ไม่มาแล้ว
เราจะมากลางวันถ้าไม่มาก็ไม่มา
มาทำไม <laughs>
เราจะมากลางวัน
มา
มา
มันไม่มี
ก็ไม่มา
ทำไม
แสงอะตอนนี้ยังไม่ถ่ายคู่กับหอไอเฟลเลยอะ
เออ
แล้วก็
เราจะเดินล่องแม่น้ำเนาะล่องแม่น้ำก่อนเพื่อจะไปสะพานตรงนู้นตรงกลางเพื่อที่จะให้ไปจบพอดี4
เดี๋ยวจะเดินเออ
ทุ่มตรงนู้นนี่คือ
ใช่
plan ที่ว่าไว้ไปจ้ะ
อันนี้จะเป็นเรือของ กินอาหารล่องเรือเจ้าพระยา
อ๋อถ่ายหน่อยดิอ๋อ
อ่าโอเคก็คือเป็น
เอามาถ่ายให้แล้วก็พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมา
เออไม่มาก็ไม่มาสิก็แยกก็ได้เราไม่ได้มีปัญหา
<laughs>
เอามาค่ะ
กำลังสวยเลยมีทั้งเรือผ่าน
ภาพนะคะหนึ่งสองโอ้ยงามเลิศ
แล้วก็ถ่ายวิว
อ้าว ก็งามปะล่ะ ลืมตาปะ
เรือขนคนก็คือเยอะมาก
ถ้าเป็นประเทศไทยคือพอถึงตอน4 ทุ่มอะไม่จอด
จากตรงนี้ใช่ไหม อยู่ข้างหลังตรงนี้ อุ้ยมันแบบเหมือนมีไฟแล้วเนาะใช่ไหมนิดนึงเปิดไฟ
ใช่ใช่รอ อีกสักแป๊บหนึ่ง
สวยไหมเจ้า
คุยคุยอยู่
สวยเจ้า โอเคตอนนี้ใกล้จะเวลาแล้วนะก็คือแบบว่า
โอ้ยหนาวมาก
จะ 4 ทุ่มแล้วใช่
ลืมเอาเสื้อ
กี่นาที
แสงแดด
กันหนาว
อ่ะ
ก็คือ
มา
กี่นาทีอ่ะ
กำลัง หมดไปอีก1 นาทีเท่านั้นวิวกำลังได้เลย
มาแล้ว มาละเริ่มละ
ได้ไหม
หมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะมีภูป่ะเนี่ย
จบแล้วจ้าโชว์5 นาทีของเรา
จบแล้ว
เดี๋ยวเราจะรอโชว์5 ทุ่มอีกรอบหนึ่งเนาะ
ไม่รอแล้ว5 ทุ่มไปดูใน YouTube นะคะ
<laughs>
เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะเพราะสวยกว่า
ง่วง เออง่วงใช่เกิดก่อน
ถ้าไม่ดูใน YouTube ก็คือมาก่อนนิดนึง แล้วก็มาดูบนสะพานมีคนขายหอไอเฟล แล้วก็มีไฟกระพริบเหมือนกัน
กระพริบเหมือนกันเลยใช่
เหมือนกันเลย
<laughs>
เอาเราว่า
ได้อยู่นะ
ตามมาเอ้า
ถ้ามันใกล้ๆเนอะใช่ไหม สวยอยู่ สวยหมดทุกมุม
โอเค